ขอโชคแม่ตะเคียน ตีคำใบ้ปริศนาเลขเด็ด งวดนี้มีเฮง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะแห่กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนศรีมณีทองที่วัดเกจิดังนครสวรรค์นะคะ ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้นสมใจนะคะ บรรยากาศที่วัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ หรือวัดศรีอุทุมพรนะคะ วัดเกจิชื่อดังของเมืองนครสวรรค์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกรดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งมีผู้คนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นอกจากจะมากราบไหว้ เกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะเดินทางไปขอโชคขอลาภนะคะ แม่ตะเคียนทองนะคะ ซึ่งเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่นะคะ นี่เลยนะคะ ให้โชคให้ลาภแม่นอย่างต่อเนื่องนะคะ สังเกตจากผ้าแพรพวงมาลัยดอกไม้ของเซ่นไหว้ต่างๆ นี่เต็มไปหมดนะคะ แม่นไม่แม่นเขาดูกันตรงนี้นะคะ หลังจากกราบไหว้สรีระของหลวงพ่อจ้อยเสร็จแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะไปไหว้ขอโชคกับแม่ตะเคียนนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวิหารหลวงพ่อจ้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะเชื่อว่า แม่ตะเคียนศรีมณีทองนะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาตั้งชื่อให้นะคะ ให้โชคให้ลาภกับคนที่มาขอโชคนะคะ โดยจะเห็นจาก ผ้าแพรแล้วก็ ชุดไทยสบายเฉียงน้ำแดงผลไม้ต่างๆ มีจำนวนมากเลยนะคะ บางคนก็เอาแป้งไปลูบไปถูนะคะ บางคนก็ ไป ตีคำใบ้ปริศนานะคะ ปริศนาแม่ตะเคียนงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ หงส์กับเสือห้าตัวขึ้นบน ปลาสามตัวลงล่างนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วเลขที่ปรากฏบนกระดาษคือเลขนี้เลยนะคะ บางคนเห็นเป็นเลขหก เลขสอง เลขสี่ เลขห้านะคะ ส่วนสองตัวเห็นเป็นสามแปดนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนตีแล้วก็ได้โชคได้ลาภนะคะ บางคนก็แป้งไปลูบไปถูแม่ตะเคียนก็ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้นนะคะ นี่คือ ขอหวยเข้าไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ